วิดีโอ อาจารย์เอ๋นายขึ้นมาจ้าเอ๋อาเจิมเจิมเจิมอายิ้มยิ้มยิ้มอายิ้ม <laughs> บรูนอาบุญบุญบุญ อาลูกใครอ่ะอยู่ในตะกร้าเนี่ยลูกไม่อี้เหรอ ฮะ
ใส่ตะกร้าไปซักแล้ว
จะเอาไปซักแล้วเนี่ยเอาไปเข้าเครื่องแล้ว ฮะลูกไม่อี้เหรอ เออจะเอาไปซักแล้วนะ
ชูสองนิ้วชูสองนิ้วก่อน
อาชูสองนิ้วกันเร็ว
ชูสองนิ้วก่อนชูสองนิ้วก่อน
แล้วชูสองนิ้วให้แม่ดูหน่อยแล้ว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 
ชูสองนิ้วก่อน ชูสองนิ้วก่อนชูสองนิ้วก่อนอ้าวอ้าว
อ่ะเร็ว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  นายนาย อาจารย์เอ๋อาชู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 อาชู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 ละ เร็ว โก้นายนายเออทางนี้ทางนี้ ทางนี้อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้ม
ใช่ชั่วคราว
ตำน้ำพริกปลาทู
โอ้อยู่ต่างเธอนายเนาะใหญ่อ้าวยิ้ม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 อ่ะ ยิ้ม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  ยิ้มยิ้มยิ้มจ้าโอ้ ตะเกียบ <laughs> หัดเดินเลย หัดเดินอยู่ในตะกร้านี่แหละ หัดเดินอยู่ในตะกร้านี่แหละโอ้ยน้ำลายโอ้ยดูขับรถดูโอ้ขับรถใหญ่เลยโอ้โอ้ขับรถใหญ่เลย
อาจจะเอเอ อาจจะเอเอ บุญ
ขับรถใหญ่เลย
บุญ บุญ
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
มือ